สวัสดีครับ ผมจิรวัฒน์วัฒนาปัญญาเวชครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์กายภาพบำบัดอยู่ที่คณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องของการสื่อสารครับ เพราะว่าเคยประสบปัญหาของการสื่อสารนั่นเองครับ ตั้งแต่ที่จบมาเป็นอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์กายภาพบำบัดก็ต้องรักษาคนไข้ทางกายภาพบำบัดใช่ไหมครับ ก็พบว่าเวลาที่เราสื่อสารกับผู้ป่วยไปเนี่ยครับ ก็มักจะทำให้เกิดทั้งความเข้าใจตรงกันและความไม่เข้าใจตรงกันครับ ก็เลยมามองหาว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนครับ อยู่ที่ข้อมูลที่เราสื่อไปหรือกระบวนการสื่อสารของเราไม่ดี หรือกระบวนการรับรู้ของผู้ป่วยเนี่ยครับไม่ถูกต้องกันแน่นะครับ ก็เลยมาหาวิธีการแก้ปัญหานี้ครับ ก็เลยมาศึกษาด้านการสื่อสารอย่างจริงจังครับทำให้สามารถได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการสื่อสารได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้น และก็ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงในการทำงานครับทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาคนไข้สื่อสารกับคนไข้ได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จในการรักษาได้ดียิ่งขึ้นครับ อัตราการหายหรือว่าความรับรู้ความเข้าใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างผู้รักษากับคนไข้นะครับ ก็ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ก็เชื่อว่าทักษะการสื่อสารนะครับจะสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของทุกๆ คนได้ แล้วก็สามารถเอาไปแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ในทุกความสัมพันธ์ได้ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ และผมก็ใช้ทักษะการสื่อสารนะครับมาแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นั้นๆครับ หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการสื่อสาร หรือมาสนใจในเรื่องของการสื่อสาร ก่อนหน้านี้ครับ การสื่อสารเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญมาก เพราะว่าเราก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วสื่อสารตรงไปตรงมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับการสื่อสารมีรายละเอียดมากมายเลยครับที่ทำให้มันเกิดปัญหาได้ แล้วเราก็มาศึกษาเกี่ยวกับการสื่อสารที่ทำให้เกิดปัญหา แล้วมองหาวิธีการแก้ปัญหานั้นๆครับจึงนำมาสู่บทเรียนนี้ครับ ความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ทักษะการสื่อสารครับ หลายๆคนคงเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงต้องมาเรียนคอร์สนี้ด้วย ตัวคอร์สนี้เนี่ยครับก็จะดีไซน์มาเพื่อแก้ปัญหาความสัมพันธ์นะครับ หลายๆคนคงเคยมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับที่ทำงาน กับคนรักหรือคนในครอบครัวครับ คอร์สนี้จะนำทักษะของการสื่อสารนะครับ มาปลดล็อกปัญหาต่างๆ เหล่านี้ด้วยกระบวนการสื่อสารที่ถูกต้องเหมาะสมตรงไปตรงมา สื่อสารได้ดังใจโดยที่ไม่เกิดปัญหาครับสำหรับการสื่อสารนะครับ หลักการเนี่ยก็จะมี 4 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ 1 ก็คือผู้ส่งสารครับ ผู้ส่งสารก็จะมีส่วนสำคัญก็คือทักษะการสื่อสารของผู้สื่อสารครับ รวมไปถึงจินตนคติความรู้ความคิดความเชื่อต่างๆนะครับ ระบบสังคมและวัฒนธรรม ก็จะหล่อหลอมให้ผู้สื่อสารนะครับ มีความจำเพาะต่อบุคคลนั้นๆ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะนำไปสู่เนื้อความหรือ message นะครับในแต่ละคนที่สื่อสารออกมาที่มันมีความแตกต่างกัน การที่เราจะสื่อสารสิ่งที่เราอยากให้สื่อจริงๆนะครับไปถึงผู้รับสารเนี่ยครับเราต้องเลือกช่องทางนะครับหรือวิธีการที่มันเหมาะสม บางครั้งที่เราต้องการที่จะสื่อสารเรื่องราวที่ไม่ได้จริงจังมาก อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องสื่อสารทางการมาก แต่บางครั้งที่เราต้องการสื่อสารเนื้อหาที่มันค่อนข้างซีเรียสจริงจังมากนะครับเราต้องเลือกวิธีการที่มันเหมาะสมนะครับ ซึ่งผู้รับสารก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าผู้รับสารเนี่ยครับมีทักษะการสื่อสารที่ไม่ดี มีอคติ มีเจตนคติที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับ ก็จะสามารถบิดเบือนข้อมูลที่ได้รับมานะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ ทั้งสองทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางไปและการสื่อสารทางกลับ ก็มักจะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้ จะดีกว่าไหมถ้าเรามาเรียนรู้กระบวนการสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาความสัมพันธ์นี้ครับ คอร์สนี้นะครับก็จะดีไซน์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะครับ โดยผ่านทั้งหมด 11 บทเรียนครับ บทเรียนที่1นะครับก็เริ่มที่เริ่มต้นใหม่เปิดใจด้วยการสื่อสารนะครับ จะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการสื่อสารนะครับ ที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องมาเปิดใจเรียนรู้การสื่อสารร่วมกันนะครับ เพื่อที่ให้เราเข้าใจถึงปัญหาที่มันเกิดจากการสื่อสารนะครับ บทเรียนที่ 2 จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ แน่นอนแหละว่าเราอยู่ร่วมกันในสังคมใช่ไหมครับ แต่ละคนก็ย่อมมีความแตกต่างกันนะครับทำไมแต่ละคนถึงมีลักษณะแตกต่างกัน และเราสามารถแบ่งกลุ่มคนนั้นแบบง่ายๆได้ยังไงบ้างนะครับ บทเรียนที่ 3 จะพาไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับแตกต่างแต่ไม่แตกแยกครับ แน่นอนว่าเราอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายใช่ไหมครับ เราจะอยู่ร่วมกันยังไงให้ไม่เกิดปัญหาสื่อสารยังไงให้ไม่เกิดความขัดแย้งครับ ในสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ คนเรายิ่งอยู่ร่วมกันมากยิ่งขึ้น การสื่อสารก็จำเป็นที่ต้องเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันครับ บทเรียนที่4นะครับจะพาทุกคนไปเช็คตัวเองครับ ไปตรวจสอบตัวเองเบื้องต้นนะครับว่าตอนไหนตัวเองพร้อมฟังผ่านบทเรียนที่ชื่อว่ารู้ได้ไงตอนไหนฉันพร้อมฟังครับ บทเรียนนี้จะพาไปอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบร่างกายตัวเองว่าเรามีความพร้อมหรือไม่พร้อมในการรับฟังครับ บทเรียนที่5นะครับจะแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับกระบวนการฟังครับ เลือกระดับการฟังที่เหมาะสมกับสารที่เขาจะสื่อมา เพื่อทำให้เราเข้าใจว่าสารที่ได้รับมารู้ไหมว่าเขาสื่ออะไรครับ บทเรียนต่อมานะครับจะเป็นบทเรียนในเรื่องของเรื่องทุกข์ใจฟังยังไงให้ไม่ทุกข์ตามครับ ปัจจุบันนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องมีความสุขใครๆก็อยากรับฟังใช่ไหมครับ แต่เราพูดถึงเรื่องทุกข์ใจเนี่ยหลายๆคนก็ไม่อยากรับฟัง การรับฟังในเรื่องของทุกข์ใจเนี่ยครับมันมีการรับฟังที่ลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากชวนทุกคนนะครับมาฝึกฝนทักษะการฟังนะครับ โดยการฟังแบบ deep listening หรือ empathic listening ในบทเรียนนี้ครับ ถ้าสนใจอย่าลืมไปติดตามบทเรียนนี้กันนะครับสำหรับบทเรียนที่7นะครับจะพาทุกคนมาเช็คตัวเองอีกครั้งว่าแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่า พฤติกรรมที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เพราะอะไรใครๆก็ไม่อยากคุยด้วยครับ เรื่องราวต่างๆ เป็นสาเหตุที่ทำให้ใครหลายคนน่ะถูกเมินเฉยในการพูดคุย ถูกละเลยในบทสนทนานะครับ ลองมาเช็คตัวเองว่าคุณมีพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้ในบทที่ 7 หรือเปล่าครับ บทที่ 8 นะครับจะเป็นเทคนิคในการสื่อสารบอกต่อเรื่องราวต่างๆครับ เป็นการบอกต่อยังไงให้ไม่ใช่การนินทาครับ หลายๆ คนอาจจะแบบถูกมองว่าถ้าเราไปพูดต่อเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นการนินทาเสมอ แต่จริงๆ แล้วมันมีกระบวนการสื่อสารครับที่ทำให้การสื่อสารแบบตรงไปตรงมาที่ไม่เรียกว่าการนินทาครับ แต่เราสามารถบอกต่อเรื่องราวได้ บทเรียนที่ 9 นะครับ สื่อสารได้ดังใจโดยไม่ใช้คำสั่งครับ จะเป็นการสอนให้รู้เกี่ยวกับกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคำพูดนะครับ จากคำสั่งให้เป็นการร้องขอนะครับทำให้สื่อสารได้ดังใจได้ในสิ่งที่ต้องการและไม่สร้างปัญหาของความสัมพันธ์ครับ บทเรียนที่ 10 จะเป็นการ อธิบายกระบวนการการสื่อสารอย่างสันตินะครับ โดยการใช้กระบวนการสื่อสารในการแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ครับ ในบทเรียนที่ชื่อว่าฝึกเป็นกาวลบรอยร้าวในความสัมพันธ์ครับ อย่างที่บอกไปนะครับ บทเรียนทั้ง 10 บทเรียนที่ดีไซน์ขึ้นมานี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเรียนรู้ในบทที่ 11 ซึ่งเป็นบทสรุปนะครับและทำให้ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารโดยสรุปนะครับ และยังพาทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่องของการถอดบทเรียนนะครับ ซึ่งทุกท่านจะสามารถนำความรู้ในบทนี้นะครับ ไปพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการสื่อสารของตนเองนะครับ ในชีวิตประจำวันได้ยิ่งขึ้นไปครับ เพราะการสื่อสารเรายังสามารถใช้ในทุกๆวัน แล้วการพัฒนาการสื่อสารนั้นสามารถศึกษาได้จากบทเรียนนี้ครับ สื่อสารที่ดีต้องเรียนรู้วิธีการถอดบทเรียนครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับจากคอร์สนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านจะสามารถนำความรู้ที่ท่านได้เรียนรู้ไปเนี่ยนะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นทั้งในที่ทำงานในครอบครัว หรือในความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ กับเพื่อนกับคนรักต่างๆนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะลดปัญหาลดความขัดแย้งในชีวิตประจำวันได้ครับเพราะการสื่อสารเป็นทักษะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทักษะสามารถฝึกฝนได้ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาร่วมเรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยกันนะครับ เพื่อพัฒนาให้คุณเป็นคนที่สื่อสารและมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนบทเรียนที่ 1 กันเลยครับ